เกิดใหม่ชาตินี้ข้าต้องเป็นศัลยแพทย์ในตำนาน
ถ้าทำอย่างนี้เดี๋ยวเลือดก็หยุดไหลแล้วล่ะนะ
ถ้างั้นรักษาเถอะขอรับ
ข้าขอจับหน่อยนะ คิดว่าหลอดเลือดน่าจะไม่เป็นอะไร แต่กระดูกหักแน่นอน อย่างไรก็เถอะข้าไม่สามารถเห็นได้ว่ากระดูกหักอย่างไร นี่จึงเป็นปัญหาใหญ่ ยิ่งโดยเฉพาะถ้ากระดูกที่หักทำให้เกิดการฉีกขาดของเอ็นและกล้ามเนื้อ ข้าต้องเย็บมันเข้าด้วยกัน ท่านพ่อ ที่รักคะ แต่ในสถานการณ์อย่างนี้มันแทบเป็นไปไม่ได้เลย แต่ว่าคงไม่มีทางเลือกแล้วสินะ <sighs> ใครก็ได้ช่วยเอาน้ำแข็งและผ้าสะอาดมาให้ข้าที
น้ำแข็งคืออะไร แต่นี่ไม่ใช่ฤดูหนาวนะ และข้าจะหาน้ำแข็งมาได้จากที่ไหนล่ะ
ยุคนี้ยังไม่มีตู้เย็นนี่นา อีกทั้งที่นี่ก็เป็นสลัม ข้าผิดเองที่ขอมากเกินไป ถ้าอย่างนั้นอย่างน้อยเอาน้ำเย็นมาให้ข้าหน่อยขอรับ ถ้าเป็นน้ำในบ่อคงโอเคสินะ ใช่แล้วขอเร็วที่สุดนะ แล้วขอท่อนไม้มาด้วยข้าจะดามขาของเขา ตกลงข้าจะรีบไปเอามาให้เร็วที่สุด ขอบคุณมากเจ้าหนู เอาล่ะ เลือดหยุดไหลแล้วข้าขอดูหน่อยสิ ขาของเขาบวมมากเดาว่าเป็นเพราะกระดูกที่หักทำให้เกิดการฉีกขาดของเอ็นและกล้ามเนื้อ ต้องเป็นตรงนี้แน่เลยที่หัก และกล้ามเนื้ออีกด้านดูปกติดี ตรงนี้น่าจะไม่เป็นอะไร หืม อะไรเนี่ย นี่มัน เหมือนกับเป็นการเอ็กซเรย์กระดูกเลยนี่นา ยังกับมีตาวิเศษเลย หรือว่าข้าเกิดเห็นภาพหลอนเพราะเห็นอวัยวะเทียมมากเกินไปนะ เห็นกระดูกที่หักชัดเจนเลยแฮะ เอ๊ะ มันกำลังจะหายไป ต้องรีบหน่อยแล้ว ข้าต้องเชื่อมกระดูกที่หัก ได้โปรดช่วยข้าจับชายคนนี้ไม่ให้เขาขยับทีขอรับ ดีมากเลย กระดูกสมานกันเข้าได้อย่างพอดี ข้าดันมันเข้าที่ก่อนที่ภาพวิเศษนั่นจะหายไป ชิเดาว่าข้าคงได้ความสามารถพิเศษมาหลังจากที่ฟื้นคืนชีพ แต่น่าจะให้อะไรที่ดีกว่านี้มาหน่อยนะ แต่ก็ยังดีกว่าเงินยุคปัจจุบันที่ไร้ประโยชน์ละนะ ท่านหมอขอรับมาแล้วขอรับ ท่านพ่อของข้าจะเป็นอะไรไหม เขาไม่เป็นอะไรหรอก เขาแค่หมดสติเพราะความเจ็บปวด เขาจะฟื้นในอีกไม่นาน ใช่แล้ว เขาควรสลบไปเสียตั้งแต่ตอนนี้
โอ้พระเจ้า เขากำลังเย็บผิวหรือนั่น เขากำลังเย็บผิวหนังเหมือนกับที่เย็บผ้าเลย
เลือดหยุดไหลแล้ว เอ็นและกล้ามเนื้อที่ฉีกขาดทำให้รู้สึกกังวล แต่ที่ทำในตอนนี้ก็ถือว่าดีที่สุดแล้ว จนถึงตอนนี้ข้าได้แต่รักษาคนไข้ที่หมดสติ แต่สำหรับคนไข้ในอนาคตข้าต้องพยายามหายาสลบมาให้ได้
เลือดหยุดไหลแล้ว เป็นเพราะถูกเย็บแผลงั้นเหรอ ว้าว มหัศจรรย์จริงๆ เหมือนหมอเทวดาเลย เขารักษากระดูกที่หักและเย็บผิวหนังหรอ เป็นไปได้ยังไง ตอนที่ข้าขาหักสมัยยังหนุ่มๆ หมอจัดกระดูกไม่เข้าที่ นี่คือสาเหตุที่ทำให้ขาข้ายังเป๋แบบนี้ เขายังดูหนุ่มอยู่เลยแต่ฝีมือเป็นเลิศ แต่ท่านขอรับท่านมาที่หมู่บ้านของเราทำไม
โอ้ใช่แล้วข้าอยากจะมาขอซื้อหนูน่ะ
หนูเหรอครับท่านจะเอาไปทำอะไรและท่านอยากซื้อจำนวนเท่าไหร่
ข้ามีเรื่องที่ต้องใช้มันน่ะข้าตั้งใจจะซื้อสัก20ตัว
ขนาดนั้นเลยเราอาจหาให้ท่านในตอนนี้ไม่ได้แต่ใช่ว่าจะหาไม่ได้เลยถ้าอย่างนั้นท่านยินดีจะจ่ายสักเท่า
ข้าจะหาหนูให้ท่านเอง แต่ได้โปรดลดค่ารักษาของท่านพ่อข้าด้วย
เจ้าจะใช้เวลาหานานแค่ไหนข้าไม่มีเจตนาจะขอค่ารักษาอยู่แล้ว
ไม่นานหรอกขอรับ สัก4 วันพอไหวไหม
ตกลงข้าจะมาที่นี่ในอีก4 วันให้หลังแล้วก็สำหรับพ่อของเจ้าทำตามนี้นะเริ่มจากใช้ผ้าร้อนสุราแล้วก็ผ้าสะอาด
โอ้การรักษาแบบนี้เป็นไปได้ด้วยหรอ ข้าจะพยายามขอรับ
เขาจะหายดีในไม่ช้า
ใช่แล้วขอรับ เพราะท่านเป็นผู้รักษาเขานี่ขอรับ
นี่คือมีดที่ท่านสั่งไว้
มันหนากว่ามีดผ่าตัดและเดาว่าคงพอใช้ได้เอาล่ะทีนี้ยาฆ่าเชื้อมีคนบอกข้ามาว่าสามารถซื้อสุราได้จากร้านนี้ใช่ไหมนี่เป็นร้านประเภทไหนนะทำไมไม่มีคนมาต้อนรับลูกค้าเลย มีใครอยู่ไหมขอรับ
คนชั้นต่ำอย่างเจ้าทำกับข้าแบบนี้ได้ยังไงแก ทำไมเป็นแบบนี้ขออภัยอย่างยิ่งขอรับท่านลูกค้าถ้าท่านไม่พอใจข้าจะหาสตรีนางอื่นให้กล้าใช้ปากสกปรกพูดกับข้าเหรอ รู้จักที่ต่ำที่สูงเสียบ้าง อึกหยุดก่อนไอเด็กนี่แกบ้าไปแล้วหรือไง กล้าดียังไงตายซะ ชิแกไอเวนแกรู้บ้างไหมว่าข้าเป็นใครไปตายเถอะวะ ข้าเอาคืนแกแน่
ในยุคนี้การต่อสู้ส่วนใหญ่ใช้ดาบสินะ
แผลบนหน้าเจ้าไม่เป็นไรใช่ไหมช่างเถอะไม่ใช่ครั้งแรกเสียหน่อย ท่านเป็นใครหรือ
ข้าเป็นหมอข้าขอดูอาการบาดเจ็บได้ไหม
หมอเหรอเจ้ายังเด็กอยู่เลยเดาว่าเจ้าคงมาหาสุราดื่มสินะงั้นเชิญเข้าไปข้างในเถอะ
เขาจะไหวไหมเนี่ยคิดว่าเส้นเลือดใหญ่เขาถูกตัดนะ
หมอบ้าอะไรยังเด็กขนาดนี้ไปหาเหล้าดื่มกันเถอะ
นั่นทำให้ข้ารู้สึกไม่สบายใจเลยแต่ในเมื่อคนไข้ไม่อยากตรวจข้าคงไม่มีทางเลือก ข้าอยากจะขอซื้อสุราขอรับสุรางั้นเหรอ ขอโทษนะแต่ที่นี่เราไม่ขายสุราแยกน่ะเจ้าไปซื้อที่บาร์ข้างๆสิตกลงขอรับ ข้าได้ยาฆ่าเชื้อมาแล้วล่ะนะเดินทางปลอดภัยนะคะ ทีนี้ต่อไปก็มาซื้อยาฆ่าเชื้อได้ง่ายขึ้นแล้ว ถ้าข้ามาซื้อบ่อยๆ อาจจะได้ขอส่วนลดได้ด้วย
ดงชนตื่นสิ ท่านพี่ข้าจะตายใช่ไหม ตายบ้าตายบออะไรล่ะบ้าเอ้ยทำไมใส่ยาแล้วเลือดก็ยังไม่หยุดไหลอีก
อ่า
รออีกนิดนะ หมอกำลังมาที่นี่แล้ว บ้าจริง ส่งคนไปตั้งนานแล้ว เมื่อไหร่เขาจะพาหมอกลับมาสักที
พวกเขาเป็นคนจากร้านนั้นเอง คงมาที่นี่เพื่อรักษาแผลสินะ ไม่เข้าไปยุ่งดีกว่า ยังไงข้าก็เคยถูกปฏิเสธมาหนนึงแล้ว ข้าไม่อยากหาปัญหาใส่ตัว ข้าก็มีความเคารพต่อตัวเองเหมือนกันนะ
ท่านหมอบอง ท่านมาถึงแล้วอ่ะเจ้าคือ ขอโทษด้วยท่านหมอ ช่วยมาดูน้องชายข้าหน่อยได้ไหม
ข้าตั้งใจจะจากไปอย่างเงียบๆแท้ๆ อะไรนะ ทำไมข้าถึงรู้สึกว่าไม่ควรทำแบบนี้กันนะ
ตัดต่อโดย